เครดิต 1,000 รับได้ทุกคนที่ BKK999 ง่ายๆแอดไลน์ @BKK999TH คลิกลิงก์ได้เลย สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 31 สิงหาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีช่วงเช้าวันนี้ เชลซีล้มแผนคว้าเซ็นเตอร์แบ็กดาวรุ่งจากทางลาลิก้าเหตุโดนโกงค่าตัวเกินเหตุ โดยงานนี้มีรายงานมาว่าเชลซีล้มแผนที่จะคว้าตัวเซ็นเตอร์แบ็กดาวรุ่งจากทางฝั่งลาลิก้าสเปนเนื่องจากถูกต้นสังกัดของนักเตะโกงราคาจากที่ตกลงกันเอาไว้ โดยงานนี้ทางเดลี่เมลนะครับผมสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าทีมดังของศึกฟุตบอลอังกฤษล้มเลิกแผนจะคว้าตัวชูกุนเด้เซ็นเตอร์แบ็กดาวรุ่งจากทางเซบีย่าทีมดังในศึกลาลิก้าสเปนเป็นที่เรียบร้อย โดยก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานมาว่าเชลซีนั้นได้ติดต่อขอซื้อดาวรุ่งรายนี้ที่ราคาอยู่ที่ 12 ล้านปอนด์หรือประมาณราว 1.8 พันล้านบาท และตอนแรกนั้นมีรายงานมาว่าดีลดังกล่าวนั้นตกลงอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ล่าสุดได้มีการล้มแผนดังกล่าวเนื่องจากมีการรายงานมาว่าเซบีย่าขอค่าตัวอยู่ที่ 68 ล้านปอนด์หรือประมาณราว 3,000 ล้านบาท และด้านเชลซีมองว่านักเตะรายนี้แพงจนเกินไป และก็ได้เลิกเจรจาในท้ายที่สุดนั่นเอง เป็นว่างานนี้นะผมโชกุนเด้นะฮะที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าทางเชลซีนั้นจะดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงก่อนที่ตลาดจะปิดดูแล้วคงจะอดแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มีที่มาที่ไปทูเคิลชี้แจงเหตุผลซีเวลยังไม่ได้ลงสนาม โดยกุนซือสิงห์บลูได้เผยสาเหตุที่ทางแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษคนนี้ยังไม่ได้ลงสนามเลยในรายการนี้ ซึ่งทางโทมัสทูเคิลเฮดโค้ชของทางเชลซีได้เผยสาเหตุที่ทางเบนซีเวลแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษยังไม่ได้ลงสนามช่วยทีมเลยในรายการนี้ โดยฟูลแบ็กสิงโตคำรามนั้นยังไม่ได้ลงสนามให้กับต้นสังกัดเลยในรายการนี้ โดยเป็นทางมาร์กอส อารอนโซที่ยึดตำแหน่งตัวจริง ซึ่งกุนซือชาวเยอรมันก็ได้ออกมาชี้แจงถึงสาเหตุนี้ในเรื่องนี้แล้ว โดยเขาได้บอกว่ากรณีของซีเวลน่ะเหรอ มันง่ายเป็นอย่างมากเลยนะ เขากลับมาซ้อมเป็นกลุ่มสุดท้ายหลังจากยูโร 2020 เมื่อเขามาถึงมาร์กอส อารอนโซมาซ้อมในช่วงปรีซั่นไปแล้วถึง 5 สัปดาห์ และก็ทำผลงานในเกมแรกของช่วงปรีซั่นได้อย่างยอดเยี่ยม เขามีร่างกายที่พร้อม ซึ่งเป็นเรื่องปกติ เพราะเขามีการฝึกซ้อมและเกมที่ยอดเยี่ยม โดยอารอนโซนั้นลงเล่นในซุปเปอร์คัพรวมถึง 3 เกมในฟุตบอลอังกฤษ โดยเขาได้บอกว่าเรานั้นเปลี่ยนตัวสำรองได้แค่ 3 คน และนั่นคือปัญหาใหญ่ของเรา ซิเวิร์สเนี่ยต้องการเวลาซ้อมเพื่อจะปรับตัวให้เข้ากับความเข้มข้นของเกม ตอนนี้เขาพร้อมแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะผลักเขาลงในน้ำที่เย็นจัดณเวลานี้ เป็นว่างานนี้ก็ขอต้อนรับการกลับมาของซิเวลก็แล้วกันครับ ที่มีโอกาสได้ลงสนามเป็นตัวจริงแล้วในยุคของทางทูเคิลในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ดอร์ทมุนด์เตรียมปิดดีลยืมแข้งเชลซีก่อนเส้นตายในครั้งนี้ โดยสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตกเป็นข่าวเตรียมจะยื่นข้อเสนอ ขอยืมตัวคารัมฮัสซันโอดอยปีกของเชลซีไปร่วมทีม ก่อนจะปิดตลาดซื้อขายในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ตามการรายงานจากทางสกายสปอร์ต โดยดาวรุ่งสิงห์บลูมีชื่อเป็นตัวสำรองในทีมของทางโทมัสทูเคิลตลอดศึกฟุตบอลอังกฤษ 3 เกมที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามแม้แต่นาทีเดียวทำให้เขาต้องการหาทางย้ายสโมสรนะฮะเพื่อลงสนามอย่างสม่ำเสมอในฤดูกาลนี้ โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวนั้นเคยมีข่าวกับทางบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่จากทางบุนเดสลีกาเยอรมันมาแล้ว แต่ก็ถูกทางเชลซีปฏิเสธข้อเสนอไปเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งโอดอยนั้นได้รับโอกาสอย่างสม่ำเสมอในช่วงแรกที่ทางทูเคิลนั้นย้ายมาคุมทีมเมื่อฤดูกาลก่อน โดยส่วนใหญ่นั้นจะรับบทตำแหน่งวิงแบ็กด้านขวา แต่เมื่อเข้าสู่ซีซั่นใหม่ เขาก็ไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นเหตุให้เจ้าตัวนั้นต้องหาทางย้ายทีมก่อนจะปิดตลาดซื้อขายในครั้งนี้ โดยการรายงานระบุเลยว่าดอร์ทมุนด์เป็นทีมล่าสุดที่ให้ความสนใจในปีกไวส์ปีรายนี้ โดยถึงแม้ว่าพวกเขาจะคว้าตัวดอนเยลมาเรนเข้ามาแทนที่เจดอนซานโชที่ย้ายกลับมาเล่นในภารกิจ แต่พวกเขานั้นก็ยังคงต้องการจะเสริมขุมกำลังในแนวรุกเพิ่มเติม ซึ่งคาดกันว่าจะมีการดำเนินการเจรจาให้แล้วเสร็จในช่วงวันอังคารที่ถึงนี้ คือค่ำคืนวันนี้นะครับ ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บากาโยโก้ย้ายกลับอิตาลีสัญญายืมตัว โดยทางทีเอโมเอบากาโยโก้จะกลับไปค้าแข้งในเซเรียอาให้กับทางเอซีมิลานด้วยสัญญายืมตัวในรายการ 2021 นี้ ซึ่งมิดฟิลด์รายนี้กลับไปเล่นที่ซานซิโร่กับเมืองมิลานเป็นครั้งที่ 2 หลังเคยรับใช้สโมสรมาแล้ว ระหว่างซีซั่น 2018 ถึง 2019 ซึ่งเขา รู้จักลีกนี้เป็นอย่างดี หลังเคยค้าแข้งกับทางนาโปลีเมื่อฤดูกาลที่แล้วเช่นเดียวกัน ซึ่งบากาโยโก้จะได้เป็นเพื่อนร่วมทีมกับอดีต 2 แข้งสิงห์บลูทั้งฟิกาโยชูโมรีและก็โอริเยชิรู โดยทั้งคู่นั้นย้ายไปเล่นกับทางรอสเนลี่ด้วยสัญญาถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ และจะได้ลงเล่นในช่วงแชมเปี้ยนลีกให้กับทีมของสเตฟานโน ปิเอรีหลังจากพวกเขาจบอันดับ 2 ในลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยในการย้ายไปเล่นแบบยืมตัวให้กับทางมิลานในครั้งแรก บากาโยโก้คนนี้เป็นตัวหลักให้กับทีมของ เจนาโร กัตตุโซซึ่งผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศศึกโคปาอิตาเลียและผ่านไปถึงรอบเดียวกันภายในใต้กุนซือคนเดียวกันกับทางนาโปลีในปี 2020 โดยปีก่อนหน้านั้นนะฮะเขากลับไปวาดลวดลายที่ฝรั่งเศสกับทางโมนาโก ซึ่งดาวเตะรายนี้เกิดที่เมืองปารีสก่อนจะก้าวขั้นมาจากทางทีมเยาวชนของทางแรนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศฝรั่งเศสและก็ได้ประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2013 ซึ่งเกิดขึ้น 1 สัปดาห์หลังวันเกิดครบอายุ 19 ปีของเขาโดยเจ้าตัวเซ็นสัญญากับทางโมนาโกในช่วงซัมเมอร์ถัดมาและก็ลงค้าแข้งไปเกือบ 100 นัดในเวลา 3 ฤดูกาลก่อนจะย้ายมาเล่นกับทางเดอะบลูโดยยิงไปถึง 5 ประตูกันเลยทีเดียวโดยฤดูกาล 2016 นั้นเขาเป็นดาวเด่นช่วยต้นสังกัดโค่นปารีสแซงต์แชร์แมงคว้าแชมป์และก็ผ่านไปถึงรอบรองชนะเลิศรายการแชมเปี้ยนลีกโดยเขี่ยทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ระหว่างทางบากาโยโก้คนนี้ยิงประตูสำคัญในการแข่งขันสุดระทึก 2 นัด กับทีมดังจากทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเวลานั้น โดยแข้งเลือดน้ำหอมรายนี้ย้ายไปอยู่กับทางเชลซีในช่วงซัมเมอร์ปี 2017 และก็ลงสนามไปถึง 13 นัดให้กับทางสิงห์บลูของอันโตนิโอคอนเต้โดยยิงไปถึง 3 ประตู เขาคนนี้ลงเล่นเต็มเวลาเกมที่พวกเราเอาชนะแมนเชสเตอร์มาได้ในศึก FA คัพรอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์นั่นเองเป็นแต่ว่างานนี้บากาโยโก้คนนี้ก็มีดีกรีที่ไม่ธรรมดานะฮะสามารถช่วยทีมได้หลากหลายในมุมมองของผมนะก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทูเคิลแจ้งการเลือกทีมฝั่งซ้ายพร้อมอัปเดตความพร้อมของซิเวล สำหรับเบนซิเวลนั้นอธิบายนั้นง่ายมากๆเลยนะทูเคิลได้กล่าวเขากลับมารายงานตัวในกลุ่มสุดท้ายและก็มาร์กอส อารอนโซก็เก็บเลเวลลงสนามไปแล้ว 5 สัปดาห์จากช่วง pre-season โดยมาร์กอสเนี่ยลงเล่นเกมอย่างเป็นทางการนัดแรกหลังมีข่าวช่วง pre-season ที่พิเศษด้านสภาพร่างกายเขามีความพร้อมมากกว่าซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมชาติเพราะว่าเขานั้นได้ฝึกซ้อมในทุกๆ session และก็ทำผลงานได้อย่างมหัศจรรย์ในการแข่งขันเขาลงเล่นซุปเปอร์คัพ รอบชิงชนะเลิศและก็ทางพรีเมียร์ลีกอีก 3 นัด อีกอย่างเราสามารถเปลี่ยนตัวสำรองได้เพียงแค่ 3 คนและนี่คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุด เรื่องนี้ถือว่าเป็นข้อเสียเปรียบข้อใหญ่สำหรับทีมอังกฤษในรายการยุโรปกันเลยนะเราลงเล่นในลีกที่ยากที่สุดและก็สามารถเปลี่ยนตัวได้ถึง 3 คนโดยการต้องรับมือกับหลายๆสถานการณ์ในเรื่องของสภาพร่างกายกับการที่นักเตะกลับมารายงานตัวช้าคุณไม่สามารถบอกได้ว่าพอจะผ่านไปถึง 60 นาทีเบนเดี๋ยวผมจะให้เวลาคุณ 30 นาทีนะคุณไม่สามารถบอกได้เลยว่าจะให้เตียโก้ลงตัวจริงแล้วรอดูมันว่าจะเป็นอย่างไร บอสอธิบายถึงผลงานอันแข็งแกร่งสำหรับนักเตะที่มีในช่วง pre-season ยาวนานกว่า และก็อยู่ในทีม ว่าเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เขาไม่ปรับทัพมากไปนัก แต่กุนซือชาวเยอรมันคนนี้พอใจกับทางเทียโกซิลวาที่ถูกบีบให้ต้องลงเล่นระหว่างการแข่งขันกับทาง Liverpool โดยในทางการเล่นนะฮะของเทียโก้นั้นถือว่ายอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก ผมสัมผัสได้ว่าเขาพร้อมตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว เขาทำการก้าวครั้งสำคัญ และผมก็รู้จากเขามานานแล้ว โดยทางชิรี่นั้นต้องการเวลาในการฝึกซ้อม เพื่อจะปรับตัวเข้ากับความเข้มข้น เขาพร้อมแล้วในตอนนี้ แต่ก็ค่อนข้างจะน่าเศร้านะ เพราะคุณมีโอกาสทางด้านแท็กติกมากกว่านี้ หากเปลี่ยนตัวได้ 5 คน ผมไม่เข้าใจคำโต้แย้งของทีมเล็ก ที่พวกเขาบอกพวกเรามาว่าจะเสียเปรียบในกรณีนี้ ผมเคยเป็นโค้ชให้กับทางทีมเล็กมานานแล้ว และผมก็อยากที่จะเปลี่ยนตัวได้ถึง 5 คน หลักๆ แล้วผมคิดว่ามันเป็นความเสียเปรียบครั้งใหญ่ของเวทียุโรป แต่ก็ไม่รู้จะบ่นไปทำไมนะ เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้มากกว่านี้อีกแล้ว และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซี ประจำวันที่ 31 สิงหาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ